บุญทำทานจ้า ทำบุญทำทานกันหน่อยจ้า ทำบุญทำทานจ้า ทำบุญทำทานจ้า อะไรเนี่ยป้า
อย่าเพิ่งถาม รีบหนีไปเร็วๆ
จะให้ฉันหนีไปไหนจ๊ะ
ไปไหนก็ได้ที่ไม่มีใครเห็น
เออแต่นี่มันทองกับโทรศัพท์ของป้านะจ๊ะแล้วป้าให้ฉันทำไมจ๊ะ
บอกว่าอย่าเพิ่งถามไงรีบหนีไปเร็วๆเดี๋ยวพวกมันก็ตามมาทันหรอก
เออเออเออก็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 ได้จ้ะก็ได้จ้ะ โอ๊ยอะไรกันวะเนี่ยจะให้หนีไปไหนวะเนี่ยโอ๊ยทอง โอ๊ย โอ๊ยหนีไปทางไหนดีวะโอ๊ยทางนู้นแล้วกันโอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
โถ่ยแกมองไม่เห็นคนหรือไงวะ
โอ๊ย ขอโทษจ้าขอโทษจ้า
เดี๋ยว
เออคุณจะทำอะไรจ๊ะนั่นมันหมวกฉันนะจ๊ะ
ฉันรู้อยู่แล้วเนี่ยไอ้หมวกเน่าๆเนี้ยมันเป็นของแก แต่ฉันมีเรื่องที่จะถามแกสักหน่อย
เรื่องอะไรจ๊ะ
แกเห็นคนแก่วิ่งผ่านไปทางนี้บ้างไหม เขาขโมยทองฉันไป
โอ้ยทอง เฮ้ย
ว่าไงเห็นไหม
เออเออเออเห็นจ้ะ
เหรอ แล้วเขาอยู่ไหนอะ
เออ อยู่อยู่อยู่ ทางโน้นจ้ะ
ขอบใจ
โอ๊ย เฮ้ย ป้า ฉันขอโทษนะป้า เฮ้ย แล้วเราจะเอายังไงกับ ทองนี่ดีวะเนี่ย เฮ้ย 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 อะอะฮัลโหล
นางหนูเอ็งอยู่ไหน
เออ ป้าเมื่อกี้ฉันเจอผู้ชายคนนึงจ้ะน่ากลัวมากเลยคือเขาตามหาป้าอยู่เขาบอกว่าป้าไปขโมยทองเขามาจ้ะ
ไม่จริงไม่จริงไอ้ผู้ชายคนนั้นต่างหากล่ะที่มันเป็นขโมยมันมาขโมยทองป้าไป
เอ้าแล้วใครเป็นขโมยกันแน่จ้ะเนี่ยแล้วฉันต้องเชื่อใครจ้ะเนี่ยป้า
เอ็งต้องเชื่อป้านะป้ามีหลักฐานว่าป้าเป็นเจ้าของทองแต่ตอนนี้เอ็งต้องมาหาป้าก่อนที่ตู้โทรศัพท์หลังสนามเด็กเล่นน่ะ
ป้าป้ารอตรงนั้นไม่ได้นะผู้ชายคนนั้นน่ะกำลังไปหาป้าป้าต้องรีบหนีไปนะจ๊ะ
ฮะ
อยู่นี่เองอ่ะป้า เอาทองมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ ฉันไม่ให้แก
ฉันไม่ได้ขอฉันสั่งให้เอาทองมา
ทองไม่ได้อยู่กับฉันแล้วโว้ย
แล้วมันหมายความว่ายังไงอ่ะ
ฉันให้ขอทานมันไปแล้ว
นี่ป้าจะบ้าเหรอป้าเอาทองมาให้ขอทานเนี่ยนะ
ฉันให้ขอทานดีกว่าให้หลานช่วยๆอย่างแก
ไอ้ขอทานนั่นอยู่ไหน บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันให้มันหนีไปแล้วแกฝันไปเถอะว่าแกจะได้ทองของฉันไป
เฮ้ยเฮ้ย
หยุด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 อย่าทำอะไรป้านะ
นางหนูเอ็งย้อนกลับมาทำไมป้าบอกให้เอ็งหนีไป
ก็ฉันเป็นห่วงป้านี่จ๊ะ
ไม่ต้องห่วงเอาทองหนีไป
นี่ ทองอยู่กับแกใช่ไหม เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าคุณน่ะเป็นเจ้าของทองตัวจริง
ก็ทองเนี่ยมันเป็นของฉัน
ไม่ใช่ทองน่ะมันเป็นของป้าต่างหาก
นี่แกอย่าไปฟังไอ้แก่บ้านี่นะ ทองแล้วมันเป็นของฉัน ถ้าแกเอาไปแล้วก็ ฉันจะถือว่าแกรับของโจร
ในเมื่อฉันไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของทองตัวจริงกันแน่งั้นก็ให้ตำรวจตัดสินแล้วกัน
ฮะ นี่แกว่ายังไงนะ
ขออนุญาตนะครับ
เอ้ยนี่คุณตำรวจมาได้ไงครับเนี่ย
ฉันเป็นคนเรียกมาเองแหละ
คุณตำรวจมาก็ดีเลยนะครับ จับไอ้สองคนนี้ไปเลยนะครับพวกมันสองคนอะรวมหัวกันขโมยทองผม
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจถ้าฉันเป็นขโมยอ่ะฉันจะเรียกคุณตำรวจมาทำไมคะ
คุณตำรวจต้องเชื่อผมนะครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยค้นตัวไอ้ขอทานนี้ได้เลย
เอ่อคือ
ขอโทษนะครับ คุณชูมือทั้งสองข้างขึ้นด้วยครับ ขออนุญาตค้นตัวนะครับ นี่อะไรครับ เอามาให้ผมดูหน่อย เอาออกมาครับ มือถือ คุณเป็นขอทาน คุณจะมีมือถือได้ไงครับ
เออมือถือนี่ของป้าเองค่ะ
แล้วมือถือคุณป้าไปอยู่ขอทานได้ไงครับ คุณป้ากับขอทานรู้จักกันเหรอครับ
จะอะไรซะอีกล่ะครับ ก็ผมบอกแล้วไงว่าไอ้สองคนเนี้ยมันเป็นขโมย
แต่ที่ผมค้นตัวเธอเนี่ย ก็ไม่เจอทองนะครับ เจอแต่มือถือเครื่องนี้
นางหนูเองเอาทองไว้ไหน
ป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ทองอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจ้ะ คุณตำรวจคะ ฉันจะคืนทองให้กับเจ้าของตัวจริงแน่ๆค่ะแต่ต้องหลังจากที่พิสูจน์ได้ว่าใครคือเจ้าของทองตัวจริงแล้วใครคือขโมย
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจต้องเชื่อผมนะครับผมพูดความจริงอย่าให้ขอทานเนี่ยมันมาเป่าหูคุณตำรวจได้นะครับ
แล้วคุณมีหลักฐานหรือเปล่าครับ ที่บ่งบอกว่าคุณเป็นเจ้าของทอง
เออคือ
ป้ามีค่ะ หลักฐานทั้งหมดอะอยู่ในมือถือที่คุณตำรวจถือนั่นแหละค่ะป้าถ่ายรูปตอนป้าซื้อทองไว้
ปลดล็อกให้ผมดูหน่อยครับ
นี่ค่ะ
คุณป้าเป็นเจ้าของทองจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว นี่ คุณจะหนีไปไหน คุณเป็นเจ้าของทอง คุณจะหนีทำไม
คุณตำรวจมาจับผมทำไมเนี่ยคุณตำรวจไม่มีสิทธิ์จับนะครับ
ทำไมผมจับคุณไม่ได้ ผมเป็นตำรวจ
คุณตำรวจคุณตำรวจไม่มีหลักฐานอ่ะคุณตำรวจมันจะมาจับผมได้ไงอ่ะ
ทำไมจะไม่มีหลักฐาน
อยู่นิ่ง
นี่ไง แกยังจะโกหกอีกไหม
อืม
หืม โห หลักฐานป้าเยอะขนาดเนี้ยทำไมป้าไม่แจ้งความล่ะจ๊ะ
ป้าก็จะไปแจ้งความแล้วแหละ แต่ป้ากลัวไปไม่ถึงโรงพัก เพราะไอ้หลานตัวเนี้ย มันวิ่งมาแย่งทองป้า ป้าก็เลยเอาทองกับมือถือน่ะฝากเองไว้ก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะจ้ะป้า นี่ทองของป้าจ้ะ เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ถ้าถือไว้แบบเนี้ย มีหวัง โดนหาว่าเป็นขโมยแน่เลยเรา ไงดีวะ เก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน
ฉลาดซ่อนเหมือนกันนะเราเนี่ย
ยังไงผมขอเชิญคุณทั้งสองคนไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักด้วยนะครับ ส่วนคุณไปกับผม ไป
ไม่ไปเฮ้ยปล่อยผมไอ้
ขอบใจนะ ที่ช่วยป้า ทั้งๆที่ก็ไม่รู้จักกัน
โถก็ป้าเล่นมัดมือชกหนูขนาดเนี้ย ว่าแต่ป้าเถอะป้ากล้าไว้ใจหนูได้ยังไงจ๊ะ
ป้าก็ไม่รู้หรอก ป้าก็แค่วัดใจ แต่ความจริงอะถ้าเองจะเอาทองหนีหายไปเลยก็ได้ แต่เองก็กลับมาช่วยป้าไม่ใช่เหรอ
หนูรู้แค่ว่าทองเนี่ยมันไม่ใช่ของหนูจ้ะยังไงแล้วเนี่ยหนูก็ต้องเอาทองกลับมาคืนเจ้าของ
อ่ะ
โหป้าหนูไม่รับฝากแล้วนะจ๊ะ
อันเนี้ยป้าไม่ได้ฝาก ป้าให้ เพื่อตอบแทน เพราะหนูซื่อสัตย์และกลับมาช่วยป้า
ป้าแต่ว่านี่มันแหวนเพชรเลยนะจ๊ะ
เอาไปเถอะนะ ถือว่าเป็นน้ำใจจากป้า
หนูขอบคุณมากๆเลยจ้ะป้า แหวนวงเนี้ย ทำให้หนูอ่ะมีชีวิตใหม่ได้เลยนะจ๊ะ
หมดกัน ไม่หมดแบบเนี้ย แล้วเย็นนี้จะเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวกินเนี่ย นี่ฝีมือพวกนายใช่ไหม พวกนายเล่นอะไรกันเนี่ย มันไม่ตลกนะ
นี่ แกจะคิดมากไปทำไมวะมันก็เป็นแค่กระดาษไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นดิ แค่กระดาษลังเก่าๆ ที่คนทิ้งแล้ว
กระดาษพวกเนี้ย มันอาจจะไม่มีค่าสำหรับพวกนายอะ แต่สำหรับฉันเนี่ย มันมีค่ามากเลยนะเว้ย
เออ
ยังไม่สำนึกยังไม่สำนึก
เออ เอาอีก
อีกขวดอีกขวด อีกขวดอีกขวด
เออ
เอาเร็วเร็วเร็วรีบเก็บไม้แล้วไม้แล้ว ดูมันดิดูมันดิ
เอา
เออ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 เอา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 มองมองมองอะไรมองอะไรมองอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิเอาดิ สักโบกสักโบก
บักโบกไหมนักโบกไหมพวกฮะ โอ้โห
เอาเอา
เอาไม่แล้วล่ะ
ไปแล้ว
ไปไม่ตูดแล้ว
เออเออเออ น่าสมเพชไอ้กระจอกจังเออเบกูขอตัวกลับก่อนนะเว้ยพอดีติดธุระ
เออเออไปไปกูก็จะกลับเหมือนกันอะ
เออเออเออ
อุ้ย เอาสวัสดีครับ
ไงครับคุณเบ จำผมได้ไหมครับ
อ๋อ จำได้สิครับเออคุณมดมีอะไรหรือเปล่าครับทำไมถึงมาตามหาผมถึงที่นี่เลยอะ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่อยากจะมาเตือนคุณเบย์ ให้รีบหาเงินมาใช้หนี้พนันบอลที่ติดผมไว้
อ๋อได้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจ่ายเลยครับเท่าไหร่ครับ
<laughs> มาเท่าไหร่นะครับก็แค่ ห้าล้าน
ฮะ ห้าล้าน
ใช่ครับ ห้าล้าน ผมว่าคุณเบย์คงรู้นะครับว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมรีบจ่ายเลยนะครับ
ผมให้เวลาคุณสองวัน รีบหาเงินมาจ่ายทันนะครับ
เออ จะบ้าเปล่าวะเงินตั้งห้าล้านให้เวลาแค่สองวันด้วยนะ ใครมันจะหามาจ่ายทันวะเนี่ย กลับมาแล้วแม่
เบ แม่มีเรื่องอยากจะบอกอ่ะ
เรื่องอะไรอะแม่
คือว่า บ้านเราล้มละลายอะลูก
ฮะ ล้มละลาย แม่โกหกปะเนี่ย
จริง แม่พูดจริง บริษัทเรากำลังเจอปัญหา แม่ก็เลยถูกฟ้องล้มละลาย
เฮ้ยโถ่ จะทำไงดีวะเนี่ยติดหนี้พนันบอลมาตั้งห้าล้านโอ้ย ตายแน่กู
บ้านเหล่านี้ก็โดนยึด สมบัติที่เรามีทั้งหมดก็ถูกขายทิ้งหมด เบ เดี๋ยวลูกขึ้นไปเก็บข้าวของนะ เดี๋ยวแม่จะพาเบไปอยู่บ้านใหม่ ไปลูกไปเก็บข้าวของ ไปกันเถอะลูก เราต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนนะลูกนะ
โอ้แม่ ห้องเล็กอย่างกับรูหนูแอร์ก็ไม่มีร้อนก็ร้อนแถมยังสกปรกอีกเนี่ยแล้วแบบนี้อยู่ยังไงเนี่ยแม่
ถึงยังไงเราก็ต้องอยู่นะลูก ดีกว่าเราไปนอนข้างถนนนะ
โอ้ยพัดลมก็เสีย
เบ แล้วเรื่องเรียนของแกน่ะว่ายังไง แกต้องไปจัดการให้เรียบร้อยซะนะ
เฮ้ย แม่ พวกนี้หมายความว่าไงอ่ะจะให้ผมลาออกจากมหาลัยเหรอ
และถ้าแกไม่ลาออกอ่ะ แล้วเราจะทำยังไง แกอย่าลืมนะ ว่าตอนนี้เราไม่มีเงินเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แม่ส่งแกเรียนไม่ไหวหรอกนะ
ไอ้ดิม ไอ้ดิม ไหนวะ
เออเออ
เอาเบมีอะไรวะ เอ้ยแล้วนี่มึงแต่งตัวอะไรของมึงมาวะเนี่ย
เออคือกูขอยืมเงินมึงหน่อยได้ปะวะ
วะ ยืมเงิน คนอย่างคุณชายเบอะจะมายืมเงินคนอย่างกู เออ
เอ้ยกูขอยืมเงินหน่อยแค่แค่ห้าล้านเอง
ฮะ ห้าล้านมึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไปเลยกูไม่มีหรอกเว้ยเออไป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 
เฮ้ยเฮ้ยดิมเดี๋ยวก่อนดิวะ
บ้าเปล่าตั้งห้าล้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิมดิมดิมเฮ้ยเฮ้ยดิมดิม เฮ้ย โอ้ยกูจะทำยังไงดีวะเนี่ยไอ้ดิม โอ้ย โอ้ย ไอ้ใต้ใต้ใต้
เอ้าไอ้เบ้ ไปไหนเนี่ย
เออคือกูอยากจะขอคุยด้วยหน่อยวะมีเวลาป่ะวะ
เออได้ดิมีอะไรวะ
เออช่วงนี้กูเดือดร้อนอ่ะกูขอยืมเงินมึงสักหน่อยได้ป่ะวะก็ แค่ห้าล้านเองอ่ะ
ฮะ มึงบ้าปะเนี่ยตั้งห้าล้านใครจะมีให้วะ
เอากูก็คิดว่ามึงรวยเหมือนนะกูอ่ะกูคิดว่าเงินแค่ห้าล้านเนี่ยมึงก็คงมีให้กูยืมอ่ะ
โอ้ยเบ รวยมึงก็ส่วนรวยดิวะเงินตั้งห้าล้านใครจะมีให้มึงวะ ปัญญาอ่อนนะเนี่ยมึงอะ
เอ้ย
ไปไปดูหนังกันดีกว่าเรา
เอ้ยไม่ไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยกูจะทำยังไงดีวะเนี่ยเสียเอากูตายแน่เลยอะไอ้เต้ย โอ้ย
เบ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาออกไปหางานทำนะ
ครับแม่
งั้นนอนพักเสียเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ออกกันไปแต่เช้า นอนซะ หยิบเขาสิลูก
ไอ้เปื้อนอ่ะ
อ่ะเก็บมาเก็บมา
ขอโทษทีจ้ะมองไม่เห็น
เฮ้ย แย่
จับมาจับมา
โอ๊ยโอ๊ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไม่เห็นเลยไงว่าคนเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยโยนอะไรมาดูบ้างเด็เฮ้ย เอ้า เฮ้ย
เฮ้ยเบ นี่มึงตกอับถึงขั้นมาเก็บขยะข้างถนนขายเลยวันเนี้ย
เออเดี๋ยววะเอ้ยมึงมึงมาแล้วก็พอดีเลยอ่ะกูขอยืมตังค์หน่อยดิสักสองแสนละนะมึงมีปะ
เฮ้ย มีดิแต่กูคงไม่ให้มึงยืมหรอกนะดูจากสภาพมึงตอนนี้แล้วเนี่ย กูคงให้มึงยืมไม่ได้หรอกเพราะว่ากูไม่รู้ว่ากูจะได้คืนหรือเปล่า ดูจากสภาพมึงดิ
มานี่มานี่เดี๋ยวฉันสอนแกต้องทำไง
เอ้ยไม่ต้องเลยไปไกลเลยสกปรก
โอ้โห สภาพแกตอนเนี้ยนะก็ไม่ต่างอะไรจากฉันมากนักหรอก ยังจะไม่หยิ่งอีก
เออแม่แม่แม่ เอางี้แม่ แม่กลับไปรอที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวฉันเอาพวกนี้ไปขายเอง
จ้ะจ้ะ
มาเดี๋ยวฉันสอน เนี่ยกล่องพวกนี้ขายได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย เก็บเอาไปขาย
ไม่กลัวเปื้อนเหรอวะ
เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็เปื้อนเหมือนกูนี่แหละ
เออ
ข้างหลังด้วย
จับเลยนะ
จับเลย
ทั้งหมดเนี่ย ฉันให้ร้อยหนึ่ง
ฮะ ร้อยเดียวเหรอเฮียวันนี้ผมหามาทั้งวันแล้วนะเฮีย
แกก็ดูลังกระดาษที่แกเอามาให้ฉันสิสภาพแย่ๆทั้งนั้นเลย แกได้ร้อยหนึ่งเนี่ย ก็เยอะมากแล้ว
โอ้เฮียเพิ่มอีกหน่อยไม่ได้เลยเฮียผมเนี่ยเดินหามาทั้งวันแล้วนะเฮียสกปรกก็สกปรกอะ
ฉันให้แกแค่ร้อยเดียวจะเอาก็รีบรับไปถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
เอาเอาเอาครับเฮีย โอ้ย เงินแค่เนี้ย มันจะไปพอจ่ายหนี้ได้ไงวะเนี่ย
ได้แค่นี้อะไรกัน เงินตั้งร้อยหนึ่งเนี่ยฉันกินข้าวได้สองวันเลยนะ
เออ
ยังไม่สำนึกยังไม่สำนึก
เออเอาอีก
ขวดอีกขวด อีกขวดอีกขวด อาร์ต กูขอโทษมึงจริงนะเว้ยที่กูเคยแกล้งมึงอะ แล้วกูก็ขอบคุณมึงด้วยที่สอนกูเก็บขยะแล้วก็ยังพาเอามาขายอีกอะทั้งทั้งที่กูก็ทำไม่ดีกับมึงมาตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่โกรธไม่เกลียดกูบ้างเหรอวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยแกก็ลืมลืมมันไปซะเพราะฉันเองก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดแกเหมือนกันอะ
เฮ้ย แม่ นี่ แม่ไปเอารถมาจากไหนอะ ไหนแม่บอกว่าครอบครัวเราล้มละลายไงแม่
ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ แกจะยอมทำงานอย่างนี้เหรอ
แม่อย่าบอกนะว่าแม่
ใช่ ทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของฉันเอง ตาเบ แกทำแบบนั้นกับเพื่อนได้ยังไงน่ะ สงสัยฉันต้องให้บทเรียนแกสักหน่อยละ อืม
โอ้ยบ้าเอ้ยเงินตั้งห้าล้านให้เวลาแค่สองวันใครมันจะไปหาทันวะ
ไอ้เจ้าเบ นี่แกเป็นหนี้พนันบอลต้องห้าล้านเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย แกเนี่ยก็ไม่รู้จักคุณค่าของคน และก็คุณค่าของเงินนะสิ
ขอโทษแม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ ผมเข้าใจคุณค่าของชีวิตแล้วอะแม่ แต่ก่อนอะ ผมไปไหนอะก็มีแต่คนลุมล้อมไปไหนใครๆก็รักแต่พอชีวิตผมตกต่ำแบบเนี้ย มันก็ทำให้ผมได้รู้เลยว่าคนพวกนั้นอะ คบผมแค่เงินอะแม่ไม่ได้รักตัวตนผมจริงๆอะ แล้วตอนเนี้ย ผมก็ไม่เหลือเพื่อนสักคนเลยอะแม่
ใครบอกล่ะว่าแกไม่เหลือเพื่อนสักคนน่ะ แกก็ยังเหลือฉันนี่ไง ที่เป็นเพื่อนแก
ขอบคุณมึงด้วยนะเว้ยอาร์ต ต่อไปเนี้ย กูจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ ขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะเว้ย แม่ ขอบคุณแม่มากนะครับ ที่ให้บทเรียนแบบนี้กับผมอะ